สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชวดีแข้งขัดค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเพียงออค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณชริยาชัยชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ากระเตนค่ะ
โอเค ต่อเลยค่ะ
วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง My Big Gift ของขวัญตัวโต There is a big gift here. ของขวัญกล่องใหญ่ หนูได้รับมา อยากรู้จริงว่าข้างในมีอะไร Oh, the gift is for long good children. โอ้โห ของขวัญให้เด็กดี Open the box and see what we have. An elephant is in the box. เปิดออกมาเป็นพี่ช้างตัวใหญ่ตัวโตกว่าใคร งวงใหญ่หางยาว What can we do with him? เอจะให้พี่ช้างทำอะไรดี ลองคิดดูสิ คิดเร็วไว The big elephant and I can sleeping in the bed happy. นอนเตียงหนูไหม เตียงแสนอบอุ่น หนุนหมอนนุ่มๆ ผ้าห่มอุ่นสบาย The big elephant and I can take a bath joyfully. หรือพี่จะไปอาบน้ำกับหนู ถูฟองสบู่ เล่นน้ำสดชื่นใจ The big elephant and I can eat yummy meal. แล้วพี่จะได้มานั่งเก้าอี้ กินข้าวสิพี่เชิญตามสบาย And we can go to school together. กินอิ่มแล้วพี่ไปโรงเรียนกับหนู เพื่อนๆคุณครูมีอยู่มากมาย But elephant is too big for the bed. แต่ความจริงแล้วเตียงเล็กเกินไป พี่ช้างตัวใหญ่นอนไม่ได้หรอก Oh, the button is too small for him. พี่ช้างอาบน้ำก็อาบไม่ได้ อ่างเล็กเกินไป อาบไม่ได้หรอก He is too heavy for the chair. ไหนอีกเก้าอี้ พี่ช้างตัวหนัก เก้าอี้จะหักนั่งไม่ได้หรอก The teacher does not allow him to go inside too. คุณครูบอกว่าห้องเล็กเด็กเยอะ พี่ช้างกลับเถอะเรียนไม่ได้หรอก Anyway, we let him sleeping in the elephant house. แต่ไม่เป็นไรนอนที่นี่ได้ลุงช้างเย็นสบาย อยู่นอกบ้านเรา We take a bath with him in the river. ดำผุดดำว่ายอาบน้ำในคลองพร้อมพวกเพื่อนผองเย็นนะฉ่ำชื่นใจ We can feed him. ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องนั่งเก้าอี้ ป้อนอ้อยพี่ช้างสิ พี่ช้างกินได้ Well, we can ride him to school. จะไปโรงเรียน คิดถึงพี่ช้าง ขอน้องขี่บ้าง พี่ช้างใจดี มารู้จักพี่ช้างใจดีกันเถอะค่ะ พี่ช้างเป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุด จมูกของช้างเป็นงวงยาว เขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา ผิวหนังหนามาก ช้างกินจุ ช้างชอบกินอ้อย กล้วย หญ้า ใบไผ่ หน่อไม้ ช้างชอบเล่นน้ำ คำศัพท์ที่ได้ในนิทานเรื่องนี้ คือ gift พูดตามนะคะ G I F T gift ของขวัญ ต่อไป elephant E L E P H A N T elephant ช้างค่ะ ขอบคุณค่ะ